สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Turbo Nova ช่องที่รวมข่าวรถใหม่รุ่นอนาคตและข้อมูลยานยนต์แบบเจาะลึกสำหรับคนรักรถทุกคน หากคุณชอบรู้จักรถใหม่ก่อนใครคุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอย่างมาก นั่นคือ Toyota Mini Alphard ปี สองพันยี่สิบหก รถ เอ็ม พี วี หรูขนาดกระทัดรัดที่นำความหรูหราของ Alphard มาอยู่ในขนาดที่ใช้งานง่ายขึ้นในชีวิตประจำวัน Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบจาก Alphard รุ่นพี่อย่างชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์หรู ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมให้ภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมและทันสมัย รูปทรงตัวถังยังคงความเป็น เอ็ม พี วี ทรงกล่องเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในแต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและคล่องตัวมากขึ้น เส้นสายตัวรถเรียบหรูพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความโดดเด่นบนท้องถนน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก จะให้ความรู้สึกหรูหราและสบายทันที วัสดุภายในถูกเลือกใช้คุณภาพสูง เบาะนั่งออกแบบให้นุ่มและรองรับสรีระได้ดี ห้องโดยสารโปร่งโล่งด้วยหลังคาสูงและกระจกบานใหญ่ เพิ่มทัศนวิสัยและความสบายในการเดินทาง มีรูปแบบที่นั่งให้เลือกทั้งแบบสี่ที่นั่งสุดหรูพร้อมเบาะกัปตันซีทและแบบหกหรือเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัว ด้านเทคโนโลยี Mini Alphard มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ระบบใช้งานลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ระบบชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งและระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะหลังอาจมาพร้อมระบบความบันเทิงสำหรับการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมขุมพลังไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมันการขับขี่นุ่มนวลและเงียบเป็นพิเศษเหมาะกับการใช้งานในเมืองระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมแรงในช่วงออกตัวทำให้รถตอบสนองได้ดีแม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน ช่วงล่างถูกปรับจูนเพื่อความสบาย ลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนให้การเดินทางที่ผ่อนคลายมากขึ้น แม้จะเป็นรถหรู Mini Alphard ก็ยังขับขี่ง่ายด้วยขนาดตัวรถที่กระทัดรัดพวงมาลัยเบารัศมีวงเลี้ยวแคบเหมาะกับการใช้งานในเมืองระบบช่วยจอดและกล้องรอบคันช่วยลดความกังวลในการจอดในพื้นที่จำกัด พื้นที่เก็บสัมภาระสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน ทั้งการเดินทางประจำวันและทริปพิเศษ ด้านความปลอดภัย Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร โดยรวมแล้ว Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก คือรถ เอ็ม พี วี ที่ผสมผสานความหรูหราความสะดวกสบายและความคล่องตัวได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ผู้บริหารหรือผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมในขนาดที่ใช้งานง่าย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Turbo Nova เพื่อไม่พลาดข่าวรถใหม่และรีวิวรถยนต์สุดล้ำ แล้วพบกันใหม่ในคอ